สวัสดียามเช้าครับทุกคนนี่วันนี้เราอยู่กับพ่อครัวคนรถ ก็ <laughs> เสียตั้มครับ นี่พ่อครัวจำเป็นครับ
โอ้ ยูทูบเบอร์
อันนี้เมนูเช้าวันนี้ครับไข่เจียว
มียาขับยา
นี่เครื่องครัว
พร้อมกับยาฆ่าพยาธิ
นี่ครับ โอ้โหยากครับยาก ควันขโมงโฉงเฉงในเช้าครับทุกคน บรรยากาศ ตอนเช้าหลังจากที่นอนมา เจ็ดวันครับผม นี่ก็ เดี๋ยวกินข้าวกันครับทุกคน
ได้เวลานวดยางแล้ว
<laughs> ได้ขยับขยายครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ
นั่นนะ
น้ำมัน
ไม่
ไม่มันไม่ดีด้วย
ใกล้แล้ว
มันชื่อเออ
ไม่มันไม่ดีด้วย
นี่นะครับ เช้าเช้าบรรยากาศ
ไหน
เอาละครับนี่คือเอาหมูลงไปทอดก่อน
น้ำมันรวงข้าว
ยับไปทางไหนเย็ก
เดี๋ยว
อย่าบอกนะกระป๋องหายอีก
อะไร
กระป๋องปลาบองน่ะ อ้าว
หมาข้าวไปแล้ว
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่รถเอ รถสอเขมราช
เก็บดีๆ
โอ้อยู่นี่
ไฟใหม่โคราชนะ
เอาอะไร ปลาร้า
ของเสียบ
สอเขมราช
เดี๋ยวจะนอนเนี่ย
รถน้ำมัน
ทำไม
ตอนแรกไฟไม่ไหม้นะตอนผมไลฟ์ไลฟ์สดอ่ะ ตอนผมดูไอ้
อยู่ไหน
TikTok อ่ะ
เออนี่ก็ดูเหมือนกัน
มาแต่วนบ่
พอพอพอดึกดึก
โอ้ โคราช
นะ
เข้าไฟแม่งลุกเฉยเลย
ไม่เท่าแก
ตอนแรกไฟไม่ไหม้
เท่าแกมันบอกเอาไฟไปจุดเลยจะได้ ทั้งหัวทั้งหางใหม่
มันลุกในในเก๋งเลยนี่
เออพี่อ้วนก็พูดไป
อืม
ชนเขาเนี่ย
เอาจริงๆ
มันชนเขาอ่ะ
มัน มันไปชนไปชนรถไอ้สิบล้อไอ้ข่าวสารไอ้รถพ่วงข่าวสาร
ก็ไหนๆก็ประกันจะจ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมชนสิบล้อใช่ไหม
เออ
การจะจ่ายแล้วเอาให้คุ้ม
เออเอาไฟจุดไปทั้งหัวทั้งหาง มันรับ
แสดงว่า เครื่องยังติดอยู่
ดับแล้วครับแต่ว่าไฟฟ้าคงลัดวงจรหรือว่า
อ๋อน่าจะใช่
spark อะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่ามันฉีดน้ำ
รถแอร์อยู่ดี
อ่อยไว้อะ
อีซู
แสดงว่าช็อตตั้งแต่น้ำท่วมบางเจ้าแล้วงั้นไฟไฟถูก
มันเป็นรถสอเขมราช
เอาพี่ว่านพี่ว่านเอา
มันเป็นรถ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 เอทานอลน่ะ เป็นรถเอทานอลสอเขมราช
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน มันเพิ่งขึ้นมาเออ
ปวดใช่ไหม โคตรปวดเลย
มันเพิ่งขึ้นมาปล่อยไว้ก่อน
เนี่ยสอเขมราช เออสอเขมราช
เย็นแล้วนอนเนี่ย
เดี๋ยวให้มันนอนแทนสัก
ตอนแรกผมดูมันมีน้ำมันนั่นน่ะตอนแรกผมว่ามันยังไฟไม่ลุกมันฉีดน้ำอ่อยๆไว้
สิบคืน
รถเอทานอล
อะ
ดูหัวเถอะ
อีซูเหรอไม่ใช่วันโว่
มัน มันขากลับหรือว่าขา
วันวัวเฮ้ยสูเนี่ย
วันโว่ไหมผมไม่แน่ใจ
จะดูหล่อนะวันโว่
อีซูมั้ง
วันวัววันวัว
วันโว่ดูหล่อเนี่ย
วันโว้
วันวัว
วันโว่
เพราะรถพวกนี้มันมีวันโว่แล้วถึงว่า
มันมียูดีก็ไอ้นี่แหละ
ไล่สดมันไล่สดเมื่อคืนนี่ก็ดู ไอ้นี่เลยตอน
นี่ก็ออกโค้ดมาอีกวะนี่
นั่นแหละ
ค่ารถน้ำมัน
ออกโค้ดมาเรื่อยเลยทีนี้
แค่เอ ดี อาร์ นี่ก็ปวดหัวแล้ว
ไอ้กูได้โทรศัพท์ผมมาหรอ
เอาอีก
อันนี้อ่า
เอาแจ้งเขาดิ
ฮะ
ผมขึ้นช่างเลย
เออ
ผมคิวสามอ่ะ
อืมไปเลยไปเลยต่อให้ก่อนเลย
พอลอง
เอ๊ะ
กะจะไม่ให้ กะจะไม่ให้กินเลยกะไม่
เอาน้ำมันมันจะได้ยังไงมันนิดเดียวนะ
เสียงพ่อครัวได้
มันได้อยู่เนี่ยน้ำมันอ่ะ
ทำไม
ดูเชฟรอทอด
เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันเนี่ย
ไข่ เดี๋ยวน้ำมันน้ำมันเมื่อคืนกับหมาความ
ฮะใส่เงี้ยออกหมดแต่น้ำมันน่ะ ใช่ไหม
ไม่หมดไม่ใช่เอาหมด เอาผมไปแปรงฟันล้างจานของเรา
เชื่อว่า
ได้แล้ว
แกโทรมา
นึกว่าด่า
กล้าด่าหรอก
กำลังดีเลย
กลัวกูหนีกูจะหนีเลย
เอาไปเลย
เพื่อนผมว่างั้นโทรหาลูกน้องถ้าไม่รับสาย
พอแล้วอ่ะไม่ไม่ทอดหมูอีกเหรอ
ปรับทีละร้อยว่างั้นโอ้
ทอดอีกเหรอ
ปรับไปทั่วว่ะ
เขาจะทำอะไรอ่ะเขาทอดไม่ใช่เหรอ
โทรหากูไม่รับเลย
เอาทอดไข่
สามสายสี่สาย
ทอดไข่ก่อน
เอาเลยไหมเนี่ย เอาเลยนะ
แล้วใส่เลย
แค่ความบ้าว่าอะไรบริษัทอะไรเสียอะไร อะไรวะ
จะไปเสียน้ำมันจะไปเงินซื้อทำไม
ลืมเลย
แล้วก็ประสาททิ้งอีกซื้อน้ำมัน
โทรหาลูกน้องถ้าลูกน้องมารับหักหักทีละร้อยว่างั้น
อ๋อตายเลยใครไม่รับโทรศัพท์
ทีทีละ
เออ
ถ้าสามสายก็สามร้อย
เออ ข้างละร้อยว่างั้นโอ้เรามาหากูด่วนกู
สายละร้อย
จอดให้มาขับเองเลยแหละ
สายละร้อย
มา
ชั่วเกินเนาะ ทางลูกน้องอีก
คิดได้ยังไงเนี่ย บอกจะถ่ายมันเครื่อง
โอ
เอาฝีมือตัวเองเลย
้ยเอาดิโอ้
เดี๋ยวผมซื้อ
ก็ได้นะ
มาดู
มันเครื่องซื้อปลอมมาให้ให้
เพราะ
เอาดิโด
ถ่ายเอง โอ้ไม่มีคนถ่ายไม่ทำดอก
ก็แหละ
บ้าไปเลยอย่าให้มันถ่ายมันจะอีไปย้ายขนาดนั้นก็ว่าขับเองสักว่า
โอ้ใคร
นี่เองเสียหนึ่งนี่เอง
โอ้
หนึ่งบ้านี่เองเป็นหนึ่งดี
หักตังค์เหรอ
ทิ้งรถไปแล้วฉันน่ะ
ไปไหนหรอ นี่
จะบ้าหรอวะป้ายางกับป้าเองด้วย
บ้าไปแล้วโทรศัพท์ไปรับจะหักข้างละร้อยยังไงอย่างข้อบริษัทเขาหักข้างละร้อยนะมา
โอ้
ให้ผมรับจบเลย
เวลาโทรศัพท์นะ
ให้ผมรับจบ
ยาง มึงว่าได้ยินมาจากใครมา
บ้าไอ้มาประสาทก็จะ
โอ้
ไม่ไหม
จานไหม้จริง
เฮ้ยไม่วะ
มันเหลือเกินแล้ว
โอ้ไฟแรง
ไฟมันแรงไฟมันแรง
โอ้อันนี้ไม่ไหม้ดอกพอดี
เดี๋ยวกระทะขึ้นก่อนนะ
ไม่ว่ะ โอ้ไม่
ดูตรงๆนะครับ
เสียปลายแล้ว เหมือนมันไม่แรงนะ
อืม พระคนมันลึกไปเนาะ กรอบดี ขมหน่อยๆไม่ต้องใส่ดีไม่ต้องใส่ดี
ไม่งั้นเนี่ยคนคนจะไปลงน้ำมันก็ให้กินแบบนั้นก่อน
โอ้ไหนๆจะได้ลงแล้วให้กินดีๆสักหน่อย
มัน
ลงอาทิตย์ตัวนี้ไปบ้านเลยไปรับแม่บ้านก่อน
ว่าไม่ อะไรเป็นสิ้นนี่
ใช่ครับ
โอ้วันนี้จะร้อนหาลิตรเลยไม่ซื้อต่อสักสองลิตร
เอาให้เด็กว่าสินะ
ตักให้ก็ได้ดอกสองลิตรอ่ะ
พูดไปพูดมาไม่บ่นอีกนะ
มันจะไปไหนนะมันอยู่นี่จะไปบ้านมันไม่ใช่นะ ใช่ไหมคน
ตักให้ก็ได้ดอกแหม เดี๋ยวให้พี่เก่งเอาไปให้ก็ได้ดอก
น้ำตาจะไหล
เชื่อพี่น้องทำได้อยู่แล้ว
มันไม่ใช่นะ ขอเนี่ยไปบ้านนะมันไม่ใช่
พอแล้ว
แล้ว
นะ
ตกแล้ว
ร้อนเกิน
ใครว่าน่ะเติมเขาใครว่าน่ะเติมเขาหมดวะ
เอาไว้กลางคืนไม่ได้เพราะว่ามันอันนั้นอยู่
ผมไม่ก็ตามให้หาลิตร
เออเติมให้สาวหมดเว้ย
ไม่ล้าง
ต้องล้าง
ถ้าล้างมันจะ ไม่มีมันอีก
ใช่ มันจะไม่มีมัน
อืม หมดเลยไหม ตัว ไปถูกต้อง
อ๋อ ต้องไปเรื่อยๆดิ
ทำให้โอเดนเซนว่ะ
รีบร้อนไปไม่ได้หรอก
อืม ใจเย็น
บริษัทอะไรเสียใหญ่เสียใหญ่เออหมอบริษัทเสียใหญ่เพื่อนหมอ
เรียบร้อยทุกคนไม่
เอาลองมาหาดูเอาลอง
<laughs> นี่กำลังทอดอยู่
เออใครบอกว่าของใครบอก
ไม่ พอได้อยู่
อันนี้นะ
มาเคาะกลางวันก็มาเคาะอีก
ไอ้ขาดนะครับ
จะได้ แล้วลูกพี่ว่าจะเปลี่ยนเฟืองให้
เอาปืนชาลงเลย
คนเร็วเลย
โอ้ไปมานะจะวนเลย
ทดรอบทดรอบ
ขึ้นเขายัดเกียร์หกขึ้นเลย
ถอยหลังขึ้น
เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ
ปากด้วยปากตัวเองนะเนี่ย เออ
นี่ยังไม่หมดขวดนะนี่ยังไม่หมดขวดนะ
ปากตัวเองนะ แล้วมันพลาดมานะอย่าบอกว่าโอ๊ย
เอาหมดขวดเมื่อไหร่ขึ้นหน้ารถแล้ว
มันน็อตตัวเดียวเองนะตักเดียวเองนะ
เอามีคนจะวางยานะ
เออเอาอีกแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ลูกน้องไปไหนหมดวะวันนี้
เอานี่พูดเรื่องจริงแค่น็อตคลายตัวเดียวน่ะ แล้วจะรู้ว่าโอ้โห
ไม่น่าเลย
ถอยหลังถอยหลังอีกแล้วกูนี่ก็แล้ว
กินข้าวก็ไม่อร่อยวันนี้
คำนำฟ้าดิน
คนเขาจะทอดเป็นเขาจะทอดอยู่ ไข่ไข่ปั๊บมาทอดเองเลยในบ้านนี้ ตัวทีตัวเดเลยในดำปึ๊ด
กินไปกินไป จะไม่ได้กินเขา
นั่งเป่าไว้เต๋าเหมือนพระหินหีปวดปวดเงินเลย
ไปได้ไปน้ำกันในยุคกับสิริเกต เหยียบใส่กัน
อ้าวแล้วนั่นไม่มากินเลย
แต่หมอขึ้นเขาหมอจะช้ากว่าเองนะ
ไม่มา
ใช่แพ้
เป็นไรหรอ
อิ่มอกอิ่มใจได้
แพ้
ขึ้นเขาลงเขาช้ากว่าเอง
ลงครับ อิ่มอกอิ่มใจแล้วได้ลง
เอาเบนซินมา
ฮะ
เอาเบนซินมา
ใช่
ขนาดทับแค่ขึ้นในผู้ดู
เก้าห้า
ยังว่าละเบนซินมันคงทำใจเลยเนี่ย
อืม
ไอ้วันนั้นมัน
ไม่แต่งานผมมันเอาเบนซินเยอะกว่าดีเซล
เออ
อืมงานผมอ่ะแต่ทีนี้มันเอาไปแล้วไงมันเอาไปหลายคันแล้วมันก็เลย
เออมันเอาไปแล้วมันก็เลยล้นเลยเนี่ย
อืมใช่
มันเอามากักตุนไว้กับถังเรานี่แหละ
เออมันเอาอย่างมารอใช่ครับ
พอถังมันเต็มปุ๊บมันก็ตักตุนกับถังเรานี่แหละ
อืม ว่าวันนี้ขึ้นมาก็เลยลงพร้อมผม
ไอ้โจ้คิวแรกนะ
ไปครับทุกคนอิ่มข้าวแล้ว ไม่ได้เจอกันนาน นี่นะครับอยู่ อาทิตย์หนึ่งพอดี เจ็ดวัน พอดีอยู่กับ นี่ครับทีมงานก็อยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวครับ กินข้าวกินปลาพร้อมกัน เจ็ดวันน่ะห้าหกคืนที่แม่สอดครับ อิ่มข้าวแล้วเราก็ไปลุยงานกันต่อแล้วทุกคน ไม่ค่อยได้ลง คลิปเลย <laughs> นานๆทีนึง วันนี้ก็เลยได้ถ่ายสักหน่อยนะครับ บรรยากาศ เอ่อชีวิตคนรถเวลากินข้าวกินปลาก็เนี่ยครับพร้อมหน้าพร้อมตากัน มีอะไรก็พูดคุยกันครับ หลายบริษัทก็มานั่งคุยกัน พี่ๆน้องๆรู้จักกันอยู่ ไปไหนมาไหนเราก็เจอกันด่านอื่น รู้จักกันไว้ก็ดีครับ เวลาเกิด รถเสียอะไรกลางทางรู้จักกันได้จอดช่วยเหลือกัน หรือว่าส่งข้าวส่งน้ำให้กันได้ฝากกันได้ อันนี้ผมก็ไปลงน้ำมันแล้ว นอนมาอาทิตย์หนึ่งหายอยากเลย จะเป็นแผลกดทับไปแล้ว <laughs> เชยแชร์ไปหมด บายทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย